เกิดจากความจัดเจนของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรม เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำกลายเป็นขุมทองคำ
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ โดยการนำของนายมานัสสุขรุ่งเรือง พัฒนาการจังหวัดบึงกาฬได้จัดกิจกรรมเพิ่มพูนทักษะเยาวชน ด้านการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามโครงการพัฒนาเยาวชนเพื่อการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ประจำปี 2555 จัดอบรมในระหว่างวันที่ 3-9 กันยายน 2555 โดยมีเยาวชนเป้าหมาย 4 คนทำการฝึกอาชีพ OTOP ในการฝึกอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาด้านการเรียนรู้และสร้างสรรค์ประสบการณ์ของเยาวชน ในการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และเพื่อส่งเสริมและพัฒนาอาชีพผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ให้กับเยาวชน จุดที่ทำการฝึกปฏิบัติประกอบด้วย จุดที่ 1 ฝึกที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรหอคำหมู่ที่ 1 ตำบลหอคำ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ เยาวชนที่ฝึกคือ นางสาวจันจิรา นาหอคำ
ทองคำนำธงไตรลงพัดสะบัดไกล
จุดที่ 2 ฝึกที่ศูนย์เรียนรู้ผลิตภัณฑ์รากไม้อำเภอโซ่พิสัย หมู่ที่ 4 ตำบลโซ่ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ เยาวชนที่ฝึกคือ นายวัฒนชัย โคตรหานาม
เขาว่าปั้นดินให้เป็นดาวแต่ฉันว่าปั้นลาวให้เป็นตำนาน
จุดที่ 3 ฝึกที่กลุ่มสมุนไพรภูทอก
กำเนิดมาบนแดนอีสานแต่กลับพุ่งทะยานไปสู่ความยิ่งใหญ่
หมู่ที่ 6 ตำบลนาแสงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ
ไอ้ที่ว่าปัญญาป๊อกป๊อกถ้าอยากนึกไม่ออกส้มตำยังไง
เยาวชนที่ฝึกคือ นายสุทัศน์คำชาดา
เป็นอย่างเรื่องชื่อระบือไก่จนฝรั่งชาติไหนก็ชอบกินส้มตำเพราะคิดทำสินค้า
และนายสมพงษ์ปิดดอน
OTOP ต่างคนก็ต่างชอบใครเห็นก็อยาก
จุดที่ 4 ฝึกที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรห้วยไม้สอด หมู่ที่ 9 ตำบลปากคาด อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ เยาวชนที่ฝึกคือ เยาวชนที่เข้าฝึกอบรมทั้งหมด 4 คน
OTOP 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 OTOP
การทำเชื่อมลูกหยี วัสดุประกอบด้วย ลูกหยี 2 กิโลกรัม น้ำตาล 5 กิโลกรัม น้ำ 1 ลิตร พริกป่น 1 ขีด แบแซ 1 ถุง ผงฟู 1 ถุง เกลือ 1 ขีด และแป้งข้าวโพด 2 ถุง วิธีทำโดยสังเขป ติดไฟตั้งกระทะ ใส่น้ำลงในกระทะ เทน้ำตาลลงไป เคี่ยวน้ำตาลให้เหนียวให้มีลักษณะเหมือนยางมะตูม นำลูกหยีลงไปคลุกในกระทะ ตักขึ้นร่อนใส่น้ำตาล ร่อน2 ครั้ง แล้วนำมาอบผึ่งให้เย็น ต่อจากนั้นปั้นเป็นลูก แล้วนำมาบรรจุห่อสำเร็จ นำไปใส่ถุงผลิตภัณฑ์ติดตราสินค้า
การสี
หลานชายก็เว้านำบัดนี้
อันนี้คือลูกหยีที่มันหักมันแตกนะคะ แล้วใส่บ่ทิ้ง
จ้า
แล้วก็เฮาเอามากวน
นำมาทำ
ให้เป็นทอฟฟี่ค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนพวกสังกะทิ้งเบิดเป็นผงแล้วทิ้ง
อืม
ตอนนี้เพิ่นก็มาพัฒนาการให้มันเป็นลูกหยีกวน แล้วนำมากวน
ผู้ใดมาให้ความรู้ค่ะ
อันก็พัฒนาชุมชนนี่แหละเพิ่นว่าให้ทายาท OTOP เราจะทำอันใหม่ได้บ่ให้เป็นลูกหยีกวน ฉันก็ว่าก็ ลองเบิ่งเนาะเฮาบ่ได้ถิ่มหั้นนะ
จ้า
เพราะว่าทุกที่เอาไปถิ่มเบิดปีที่ผ่านมาก็ไปถิ่มบัดนี้ไทย
อืม
อยู่ในหนองคายเขากวนเขาขายได้กิโลตั้ง180 บาท200 บาทอย่างกิโลหนึ่ง
เป็นลูกหยีกวน
เอาไปกวนแล้วค่ะ ถ้ากวนแล้วบ่เป็นทอฟฟี่ก็ได้กวนใส่กระปุกขายเลยเขาเห็น
อืม เหมือนกับทุเรียนกวนอีหยังนี่ล่ะเนาะ
จ้าคือทุเรียนกวนนี่ยังกวนนี่แหละเขาใส่ บัดนี้เราก็สิเพิ่มมูลค่าขึ้นบ่ได้ทิ้งของกำไรจะได้เพิ่มเยอะขึ้น
จ้า อืม อืม
แล้วนำมาแปรรูป ในหลายขั้นตอนที่ได้ทำ
ใช้เวลาประมาณจักนาทีค่ะเนี่ย
กวนจนกว่ามันสิแห้งปั้นได้พุ่นเลยค่ะ
อืม
พอแห้งแล้วก็นำ
OTOP OTOP โอ ท็อป OTOP OTOP โอโอ OTOP แม่น้ำยังคงไหล พัดพาดินทรายมุ่งไกลสู่ทะเลกว้าง สอนคน ให้คิดเอาอย่างช่วยกันสรรสร้างทรัพย์สินจากกรวดหินดินทรายโลกนี้
ผมสวัสดีครับ ผมนายปรีชาโคตรนามครับผมเป็นประธานกลุ่มอำเภอโซ่พิสัยครับผม แต่ก่อนผมทำรากไม้นะครับ เกี่ยวกับเป็นเฟอร์นิเจอร์นี่แหละครับผมแต่ก่อนทำเป็นแต่ชิ้นใหญ่ๆนะครับ มันหนักมันอะไรบ้างนะครับ แต่ไปคัดสรรคัดอะไรก็แบบว่าที่ลูกค้าผ่านมาก็อยากเอากลับบ้านไป แบบว่าเอาไปไม่ได้นะครับผม เพราะว่า รถมัน อยู่กับเป็นขี่รถเก๋งรถอะไรมานะครับ มันเอาไปยาก ก็เลยมีทาง พัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬนะครับผมมาแนะนำให้ทำเป็นเศษไม้นะครับผมที่เหลือใช้นะครับ ทำเป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับผม มาทำให้เพื่อเป็นลูกค้ามาจากจังหวัดอื่นนะครับผม นำไป เป็นของขวัญเป็น อะไรก็ได้นะครับผม เกี่ยวกับรากไม้นะครับผมให้ มาบึงกาฬแล้วมี ของติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นของเศษของเหลือทิ้งนะครับผม แล้วทาง จังหวัดบึงกาฬพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ ร่วมกับพัฒนาชุมชนอำเภอโซ่พิสัยครับผมให้ผมมาเป็นตัวแทน เป็นวิทยากรนะครับผมให้มาฝึกอาชีพ เกี่ยวกับรากไม้เนี่ยครับผมให้
เยาวชน
เยาวชนนะครับผม
ถ่ายทอด
สืบสาน
ภูมิปัญญา
วัฒนธรรม
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดบึงกาฬครับผม ผมก็เลยเอา ดึงเอาเป็น ถาดเป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่ครับผม มา ทำขึ้นครับผม
อืม
ให้มี คุณค่าเพิ่มขึ้นครับ วิธีการทำครับการทำถาดทำอะไรนะครับผม เราเริ่มต้นจากผ่าไม้ก่อนนะครับผ่าไม้เศษ แล้วก็มา วาด ขีดไปตามที่เราจะทำนี่ครับ
อืม
ทำเป็นกลมหรือว่าลงรีหรือว่าอะไรครับตามแต่ที่จะจินตนาการครับ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ไป เราเอาเครื่องมือนะครับ เป็นลูเตอร์หรือว่าเป็นจิ๊กซอว์แล้วก็เป็นหินเจียนครับตัดแต่งก่อน เสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปทำที่สำเร็จนะครับเป็นแบบนี้นะครับผม
อืม
ของถาดไม้นะครับถาดอเนกประสงค์ครับผมแล้วแต่จะใช้งานครับผม
เราลงสีลงอะไรไหมต้องลงสี
ครับผม เรา
ทำเสร็จแล้ว
ครับทำเสร็จก็ต้องพ่นสีลงสีครับผม
อืม
ให้ดูดีครับผม
อืม
สีเงาสีไอ้พวกยูริเทนพวกนี้แหละครับผมแล้วก็มีการ เป็น วาดรูปตกแต่งไปครับเราจะ ถ้าแกะก็แกะไปตามที่เราขีดไว้เขียนไว้นะครับผม ให้ดูดีแล้วก็สะดุดตาลูกค้าครับ
อืม แล้วก็ตั้งราคายังไงตั้งราคาเนี่ย
ราคานี้เราก็ต้อง ดูจากงานที่ทำครับผม
อืม
แล้วก็ไอ้ ดูจากงานที่ทำแล้วก็ไม้แล้วก็ คุณค่าของ ผลิตภัณฑ์ครับผม
ตลาดเป็นไงขายที่ไหนตลาด
มา ตลาดก็ พอไปได้อยู่ครับถาดนี่ก็ประมาณสัก500
ขาย
บาทครับผม
ไปขายที่ไหน
ขายที่เมืองทองธานีครับ
อ๋อเมืองทองธานี
ทองธานีครับผมแล้วก็ลูกค้า ไอ ต่างจังหวัดครับผม
ถ้าสนใจเนี่ยจะสั่งซื้อที่ไหนแล้วติดต่อที่ไหน
ครับถ้า สนใจก็ติดต่อมาที่ศูนย์ฝึกอาชีพที่ อำเภอโซ่พิสัยครับผม
เบอร์โทร
เบอร์โทร
ที่อยู่
0854636719 ครับ
โอเค
ที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนอำเภอโซ่พิสัยครับ
การทำถาดอเนกประสงค์ วิธีการในการจัดทำ ขั้นตอนที่ 1 หาชิ้นงานเพื่อที่จะทำถาด ขั้นตอนที่ 2 ทำการเลื่อยชิ้นงานให้เป็นแผ่น ขั้นตอนที่ 3 นำไปใส่หรือกบและขัดให้ได้ขนาด ขั้นตอนที่ 4 ทำลวดลายโดยจะใช้เลื่อยตัดให้ได้ตามแบบ ขั้นตอนที่ 5 นำขึ้นแท่นเพื่อทำการตกแต่งให้ได้ลวดลายตามที่ต้องการ ขั้นตอนที่ 6 ใช้กระดาษทรายเบอร์ 24 เบอร์ 100 และเบอร์ 120 ขัดให้ละเอียด ขั้นตอนที่ 7 ทำการขัดด้วยมือโดยใช้กระดาษทรายเบอร์ 600 ขั้นตอนที่ 8 ทำความสะอาดเพื่อเตรียมลงสี ขั้นตอนในการลงสี
พวกนี้เขียนไว้ผมนะผม
ขั้นตอนที่
ให้เขาตัดต่อนะ
1 ขัดด้วยมือโดยใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000 และทำความสะอาด ขั้นตอนที่ 2 ทำการลงสีรองพื้น ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที ขั้นตอนที่ 3 ขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ 1000 เพื่อให้พื้นสีเรียบ ขั้นตอนที่ 4 ทำการลงสีจริงและทิ้งไว้ให้สีแห้งประมาณ 2 ชั่วโมง ขั้นตอนที่ 5 ทำเหมือนขั้นตอนที่ 4 อีก 2 ครั้ง ก็จะเสร็จสิ้นการทำ
สะบัดไกล OTOP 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 แม่น้ำยังคงไหล พัดพาดินทรายมุ่งไกลสู่ทะเลกว้าง สอนคน
การทำน้ำมันว่านสมุนไพรเบอร์ 108 ประวัติความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ กลุ่มน้ำมันว่านสมุนไพร กลุ่มน้ำมันว่านสมุนไพรตราหมอคำกาเบอร์ 108 จัดตั้งเมื่อปี 2530 ในนามน้ำมันว่านสมุนไพรตราหมอคำกาเบอร์ 108 ซึ่งเป็นน้ำมันว่านที่ผลิตจากว่านสมุนไพรต่างๆหลายชนิด ซึ่งถ่ายทอดมาจากสมัยปู่ย่าและได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องขึ้นมาเรื่อยๆ ใช้ทานวดเพื่อสุขภาพบริเวณกล้ามเนื้อ ช่วยทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย มีความแข็งแรงดีขึ้น และไม่มีอาการแพ้ต่อผิวหนัง ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในหลายจังหวัดของประเทศไทย วัตถุดิบและอุปกรณ์ประกอบด้วย 1. ว่านสมุนไพรชนิดต่างๆ เช่น ว่านไพล ว่านภาค ว่านหมาห่อ ว่านเอ็นเหลือง ว่านทรหด ว่านขมิ้น ว่านมหาเมฆ 2. น้ำมันงา น้ำมันมะพร้าว 3. กระบูน เมนทอน พิมเสน 4. ขวด ฉลาก 5. เตาถ่าน ขั้นตอนการผลิต นำว่านสดๆทั้งหมดที่ล้างไว้สะอาด แล้วนำมาหั่นอย่างละเท่าๆกัน แล้วนำมาใส่หม้อตั้งไฟ ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไป เคี่ยวให้ยางว่านออก แล้วตักเอาน้ำว่านออกมา ใส่กระบูน พิมเสน เมนทอน ตามลงไป จึงเป็นน้ำมันว่านสมุนไพร ตราหมอคำกาเบอร์ 108 แล้วจึงนำมาบรรจุภาชนะติดฉลากให้เรียบร้อย การทำลูกประคบสมุนไพร วิธีการและขั้นตอนในการทำลูกประคบ ส่วนผสมที่พอเหมาะประกอบด้วย เหง้าไพร 500 กรัม สรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อย ลดการอักเสบ ขมิ้นชัน 100 กรัม สรรพคุณบรรเทาการฟกช้ำ เม็ดผดผื่นคัน ผิวมะกรูดหรือผิวส้ม 200 กรัม สรรพคุณบรรเทาอาการลมวิงเวียน ทำให้เกิดกลิ่นหอมละมุน ตะไคร้บ้าน 100 กรัม สรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อย ลดการอักเสบ ใบมะขาม 100 กรัม สรรพคุณบรรเทาอาการคันตามร่างกาย บำรุงผิว ชำระไขมัน ใบขี้เหล็ก สรรพคุณ ช่วยละลายไขมันใต้ผิวหนัง ทำให้หลับสบาย พิมเสน 30 กรัม สรรพคุณช่วยแต่งกลิ่น แก้ผุพอง แก้หวัด การบูร 2 ช้อนโต๊ะ สรรพคุณแต่งกลิ่น บำรุงหัวใจ แก้ผุพอง เกลือแกง 1 ช้อนโต๊ะ สรรพคุณช่วยดูดความชื้น ช่วยพาตัวยาซึมผ่านผิวหนังได้อย่างสะดวก ข้าวกล้อง 100 กรัม นำมาคั่วให้หอม ทุบให้แตก นำมาจากข้าวกล้อง ช่วยบำรุงผิวพรรณ เปล่งปลั่งจากสารต้านอนุมูลอิสระ คือวิตามินอ ี ซึ่งเป็นสูตรปรับปรุงจากกรมการข้าว วิธีการทำลูกประคบ ล้างสมุนไพรให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ โขลกพอแหลก ใส่เกลือ พิมเสน การบูร คลุกให้เข้ากัน แบ่งเป็น 2-3 ส่วน นำส่วนทั้งหมดมาวางตรงกลางของผ้า เริ่มต้นด้วยการจับมุมผ้าทีละ2มุม ขึ้นมาทบกัน จับจนครบทั้ง4มุม ให้รวบมุมผ้าทีละมุมอีกครั้งหนึ่ง จนครบอีกทั้ง4มุม แต่งชายผ้าให้เรียบร้อย ซ้อนกันเป็นชายเดียว จากนั้นค่อยๆจัดแต่งลูกประคบให้เป็นรูปทรงกลมที่สวยงาม มัดด้วยเชือกที่ทำเป็นห่วงคล้อง แล้วมัดปมให้แน่น การทำด้ามจับ โดยการจับชายผ้าที่เหลือมาซ้อนกันให้เรียบร้อย เสร็จแล้วพับเข้าหากันเพื่อเก็บซ่อนชายผ้าทั้งสองด้าน จัดแต่งและซ่อนชายผ้าให้เรียบร้อย แล้วให้พับปลายลงมาประมาณ กะประมาณความยาวก้านให้สวยงาม ม้วนทบด้ามให้เรียบร้อย ใช้ปลายเชือกเส้นเดิมผูกแบบมีเงื่อนไตให้แน่นอีกครั้งหนึ่ง ซ่อนปลายเชือกไว้ในซอกผ้าตรงรอยพับที่เป็นด้ามจับ และเพื่อให้ลูกประคบมีความแข็งแรงสวยงาม คงทนต่อการใช้งาน การทำเช่นนี้จะทำให้เชือกเรียงกันดูสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย
ธรรม เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำกลายเป็นขุมทองคำนำธงไตรลงพัดสะบัดไกล OTOP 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 OTOP
การทำข้าวเม่า ขั้นตอนพื้นฐานในการทำข้าวเม่า ขั้นตอนที่ 1 นำข้าวเปลือกคัดพิเศษพันธุ์กข6หรือพันธุ์กข12นำมาแช่น้ำ ทิ้งไว้1วัน1คืน แล้วนำข้าวที่แช่ไปล้างน้ำให้สะอาด ขั้นตอนที่ 2 พอได้ข้าวสะอาดตามที่ต้องการแล้ว นำไปใส่ตะกร้าเพื่อให้เมล็ดข้าวหมาด ต่อจากนั้นนำมาคั่วประมาณ15นาที ขั้นตอนที่ 3 นำข้าวที่คั่วสุกแล้วนำมาตำให้แบน เพื่อให้ได้ข้าวเม่าที่แบน แล้วนำข้าวเม่าไปเข้าเครื่องสีข้าวเพื่อแยกแกลบออกก็จะได้ข้าวเม่าที่แบนและหอม
ภูมิปัญญาท้องถิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ ปัจจุบันนี้เฮาก็เริ่มรับมาเรื่อยๆบ่ว่าผู้ที่ด้อยโอกาสผู้บ่ด้อยโอกาสที่มาให้เฮ็ดตัวนี้ เราเฮ็ดตัวนี้ส่วนประกอบก็มี มันทอดมีถั่วเหลืองมีใบ มะกรูดทอดมีหอมเจียวมะขามเปียก มีในงามีกะทิ น้ำตาลปี๊บมีส่วนประกอบ
ข้าวเม่าเจ็ดสีนี่มีส่วนผสมมะขามเปียกแล้วก็พริกแกง
พริกแกง
แล้วก็
หอมเจียว หอมเจียวหรือกระเทียมเจียวนี่
กระเทียมเจียวแล้วก็ใบมะกรูด
มีใบมะกรูด
แล้วก็มี ตามไปด้วยงาดำ
ด้วยงาดำ
ก็น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บนี่ใช่ไหม
น้ำตาล เพราะว่าเจ็ดสีนี่คือในจังหวัดบึงกาฬเฮามีแหล่งน้ำตกเจ็ดสีเนาะเราก็เลยตั้งหน้าตาว่า ข้าวเม่าเฮานี่เอาตั้งชื่อว่าข้าวเม่าเจ็ดสีซะ สมุนไพรเจ็ดสีแล้วเฮาก็
แต่
มี
ส่วนผสม
ตัวประกอบของข้าวเม่ามีถึง7 สีไหม
ส่วนประกอบนี่คือข้าวเม่าตัวข้าวเม่านี่ตัวข้าวเม่านี่มันมีสี่ตัวตัวนี้คือส่วน
ส่วน
ผสม
ประกอบ
จ้ะข้าวเม่านี่มีข้าวเม่าเขียวใบเตย มีข้าวเม่าเหนียวดำแล้วก็มีข้าวขาวจากธรรมชาติแล้วก็ข้าวแครอท อันนี้ก็ส่วนผสม ครั้งแรกก่อนที่เราลงเราเอามะขามเปียกลงก่อนมะขามเปียกลงแล้วก็ตามไปด้วยน้ำตาลทรายแดง
ไม่ได้เกี่ยวกะทิก่อนเลย
ไม่ใช่อันนี้ของ
แม่ถามให้บ่
กายศาสตร์ แล้วก็เติมไปด้วยพวกหอมพวกกระเทียมเจียวแล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ตามไปด้วยงาดำ
พริกเผาไหมพริกเผาหรืออะไร
แล้วก็เสร็จ พริกเผา
พริกเผานี่ก็ส่วนประกอบ
พริกเผาก็ส่วนประกอบเหมือนกัน เจ็ดสีทีนี้ก็เป็นของข้าวเม่ากายศาสตร์เนาะ ข้าวเม่ากายศาสตร์นี่มี มันจะมีข้าวเม่าเหมือนกัน มีข้าวเม่าเขียวใบเตยแล้วก็เม่าขาวธรรมชาติแล้วก็เหนียวดำเหมือนกันมีสามตัวแล้วก็มีมันไข่แล้วก็มันตอกเปลือก แล้วก็เอาน้ำตาลแล้วก็เอากะทิเจียวกับน้ำตาล เจียวกับน้ำตาลเคี่ยวให้มันเข้ากัน เคี่ยวให้ได้พอประมาณนั่นแหละ เราถึงเอาพวกมันลงไปก่อน เคี่ยวซาวให้มันเข้ากันแล้วเราก็เติมตามไปด้วยข้าวเม่าที่เราเตรียม
ขั้นตอนการผลิตข้าวเม่าเจ็ดสีอบสมุนไพร เครื่องปรุงประกอบด้วย ข้าวเม่าทอดกรอบไร้มัน 5 กิโลกรัม น้ำตาลทรายขาว 7 ขีด ถั่วเหลืองอบแห้ง 1 กิโลกรัม น้ำมะขามเปียก 1 ถ้วยตวง งาดำ 5 ขีด พริกเผา 2 ช้อนโต๊ะ หอมเจียว 2 ขีด ใบมะกรูดทอดอบไร้มัน 2 ขีด ตะไคร้ทอดอบไร้มัน 2 ขีด และเกลือไอโอดีน วิธีทำ ตั้งกระทะให้ร้อน เทน้ำมะขามเปียกลง แล้วใส่เกลือไอโอดีนลงไป พร้อมกับพริกเผา คนให้เข้ากัน แล้วใส่น้ำตาลทรายขาว เคี่ยวให้ได้ที่พอประมาณ ต่อจากนั้นใส่ข้าวเม่าลงไปคนให้เข้ากัน แล้วใส่ถั่วเหลือง หอมเจียว งาดำ ใบมะกรูด แล้วคนให้เข้ากันกับข้าวเม่า เสร็จสิ้นก็จะได้ข้าวเม่าเจ็ดสีอบสมุนไพรที่หอมอร่อย ต่อจากนั้นนำข้าวเม่าเจ็ดสีอบสมุนไพรมาบรรจุผลิตภัณฑ์ให้สวยงาม ข้าวเม่าเจ็ดสีอบสมุนไพร ราคาจำหน่ายกล่องละ 25 บาท สนใจติดต่อที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านห้วยไม้ซอด ข้าวเม่าเงินแสน โทรศัพท์ 082 848 0503
หอมหว
นมันกรอบอร่อยค่ะ
OTOP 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 แม่น้ำยังคงไหล พัดพาดินทรายมุ่งไกลสู่ทะเลกว้าง สอนคน ให้คิดเอาอย่างช่วยกันสรรสร้างทรัพย์สินจากกรวดหินดินทรายโลกนี้คือขุมทรัพย์ตื่นขึ้นเถอะครับนักสู้ฝีมือไทย บ้านเมืองกำลังก้าวไกล มุ่งมั่นต่อไปหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์